นะครับเศษเศษแล้ว หาเศษเศษแล้วหนูโยนพ่อก็ตายแล้ว
ข้าวข้าวสุกที่เหลือข้าวสุกที่เหลือจากการบิณฑบาต อืม ทุกวันหลวงตาให้ทุกวันให้อาหารเม็ด แล้วก็ข้าวสุกก็ชอบชอบกินข้าวสุกข้าวที่เหลือจากบิณฑบาตอ่ะ เหลือจากบิณ มันก็ตัวไม่ใหญ่อะตัวกำลังกลางๆรุ่นๆเลยตอนนี้เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
แต่เผือกนี่เยอะมากเลยครับ
เผือกเยอะเผือกเยอะ เผือกเยอะ
โอ้เยอะเลยอ่ะ
ตอนนั้นมายังมันรุ่นกลางๆรุ่นๆกลางๆอ่ะ ก็กินวันหลายรอบหลายมื้อ <laughs> หัน วันละสองสามรอบ วันนี้ก็ มาหารถไอ้ตัวเจ๋งไว้เนี่ย ตู้คันเนี่ย
รับที่ไหนครับ
รับที่วัดปทุม อืม ไม่ไปไหนแล้วอยู่แถวเนี้ย เออ
อย่างนี้ตรงนี้โดนแทงแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ อืมเออ เออมันของธรรมชาติเนี่ยบางทีไม่รู้ เออ เออ รอยบางทีไอโดมั่ง ทีไอโดก็เยอะไง ไอชโดก็เยอะนะ ของธรรมชาติ โตใหญ่เลยนี่ ลูก กินได้เรื่อยๆนะนี่แสดงว่าเริ่ม สองรอบนี่รอบสามนี่อิ่ม
ต้องทำ
จ้ะสาธุก็เจริญพรจะโยมนี่ก็ท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมนะโยมท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมก็พอดี มันเหมือนไอ้ทิศหนูพอดีเพิ่งมาทำบุญเมื่อวันพระก่อนว่ามาเห็นพอดีเพราะว่ามันจะปลาดุกเผือกโยมก็แม่น้ำธรรมชาติเนาะอันนี้ท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมก็ไหลลงสู่ตลาดบ้านนาเนี่ยแหละแล้วก็หลวงตาให้อาหารทุกวันนี่หลวงตาพรวัดหนองเคี่ยมเลยมือให้อาหารเลย แต่ก็ปลาปลาก็เป็นปลาธรรมชาติโยมเพราะว่าญาติโยมก็มีมาปล่อยอะไรต่างๆที่ปล่อยกุ้งหอยปูปลาเต่าตะภาพปลาไหลอะไรเงี้ยเนาะมาซื้อจากตลาดมาปล่อยหลวงตาให้อาหารทุกวันปลาดุกอันนี้
เราเห็นปลาดุกปลา
แล้วแล้วก็ปลาดุกเผือกเยอะหน่อย
เยอะนะ
นะปลาดุกเผือกเนี่ยก็มันมาอยู่ในธรรมชาตินะโยมให้อาหารทุกวัน ก็ทั้ง อาหารเม็ดแล้วก็ข้าวสุกที่เหลือจากการบิณฑบาตทุกวันหลวงตาให้ทุกวันในมือให้ทุกวันแต่ก็มีรูปอื่นมาช่วยกันให้ด้วยแต่หลวงตาเนี่ยประจำให้อาหารก็เยอะเลยนะปลาดุกเผือกที่ที่ญาติโยมเห็นกันเนี่ย วันหนึ่งสองสามรอบนี่รอบที่สาม
เราอีกสามนะ
หลวงตาให้ถามหลวงตาบอกให้ไปสองรอบแล้ว รอบนึงก็ช่วงเช้าแล้วช่วงเช้ากลางวันแล้วก็ช่วงนี้ช่วงเย็นเนี่ยนี่รอบสามก็รู้สึกจะอิ่มแล้วนอนนอนอยู่ใต้น้ำกันแล้วนะก็ถือว่าปลาดุกเผือกเยอะหน่อยปลาธรรมชาติโยม เรียกว่ามาอยู่กันก็ให้อาหารเป็นเขตอภัยทานวัดหนองเคี่ยม นะก็รอบๆเลยก็ ทางวัด ก็ปล่อยนะก็ถือว่าเป็นเขตที่ญาติโยมตั้งใจว่างก็มาสามารถมาให้อาหารปลาที่ท่าวัดหนองเคี่ยมได้นะก็ปลาดุกเผือกเยอะหน่อยนะเป็นปลาดุกเผือกที่ว่า โตตัวใหญ่ๆนะโยมนะก็โอ้โหถือว่าตัวใหญ่เลย ก็เยอะนะก็ ญาติโยมไม่ได้ว่างก็เชื้อเชิญเจริญพรนะก็ว่างก็มาให้อาหารปลากันก็ ปลาดุกเผือกที่ท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมของเรา เนาะก็ถือว่าเป็นการ เขตอภัยทาน นะก็ขออนุโมทนาด้วย
มาเหวี่ยงวงเหวี่ยงเบ็ดเนี่ยก็แจ้งตำรวจได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นเขตอภัยทาน
ใช่ใช่ใช่
ผิดกฎหมายครับ
อืม
ผิดกฎหมาย
ก็คอยบอกที่อยู่ฝั่งโน้นมาแล้วกว้างเบ็ดกันเฮ้ย
ครับ
แต่เราเห็น
ครับ
เป็นไงหลวงตา